SAMSUNG A ศูนย์ หก ห้า จี สเปคเนี้ยเล่นเกมโคตรฟินในราคาเกินคุ้มจัดนี่คือ SAMSUNG A ศูนย์ หก ห้า จี ครับ ที่มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ แอล ซี ดี หกจุดเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate ได้สูงสุดถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ ถ่ายหน้าจอได้ลื่นมาก ใช้ดูหนังดูโซเชียลได้ฟินๆฮะ แถมลำโพงเนี่ยถือว่าเสียงดังกำลังดีเลย มีกล้องหลังมาให้ สอง ตัวฮะก็คือกล้อง ห้าสิบ ล้าน แล้วก็กล้อง สอง ล้านพิกเซล สามารถจะถ่ายซูมดิจิตอลได้ สิบ เท่าครับ แล้วก็มีกล้องหน้ามาให้ แปด ล้านครับ คุณภาพกล้องก็ตามนี้เลย รองรับการเชื่อมต่อสัญญาณ ห้าจี ครับ สามารถใช้กันน้ำกันฝุ่นได้ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ แบตใช้งานยาวๆครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวได้สูงสุด ยี่สิบห้า วัตต์ครับ ถ้าจะซื้อไว้ให้เด็กๆเล่นเกมนะครับ บอกเลยว่า SAMSUNG A ศูนย์ หก ห้า จี เนี่ย สามารถใช้เล่นเกมได้สบายๆครับ อย่างเกม อาร์ โอ วี นะฮะ สามารถจะปรับ frame rate ได้สูงสุดถึง หกสิบ frame rate ครับ เล่นได้ลื่นๆเลยฮะ ภาพกราฟิกอาจจะไม่ได้สูงสุดฮะ แต่ก็สามารถปรับสูงได้ครับ คุณภาพของกราฟิกก็ตามนี้เลยฮะ หรือจะถือไว้ใช้งานทั่วไปก็ไม่ติดครับ แถมได้ One ยู ไอ เจ็ด ซะด้วย และยังมีระบบความปลอดภัยด้วยการสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่มเปิดปิดครับ และระบบ Ad Block ฮะ ป้องกันมิจฉาชีพครับ มาพร้อมกับดีไซน์สวยเพียวบางฮะ กับ สอง สีให้เลือกครับ ก็คือสีเขียวอ่อนแล้วก็สีดำเหมาะเลยฮะที่จะซื้อให้เด็กๆนะครับ ไว้ใช้เล่นเกมหรือว่าใช้งานทั่วไปได้เลยฮะ สเปคดี เล่นเกมได้ ราคาไม่ถึง ห้าพัน ครับ แถมดีไซน์เนี่ยสวยด้วยครับ บอกเลยว่าคุ้มจัดกับราคานี้